สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันคลิปที่สองครับตอนนี้ครับ น้องอุ๋งอิงกำลังแจกเงินครับกับแจก
พรุ่งนี้งานใหญ่นะครับฟิตร่างกายนอนหลับพักผ่อนให้ดีนะครับ งานนวนครนะครับ เราจะได้โชว์ผลงานใหม่นะครับ
อ่า
ให้สมาชิกทุกคนนะครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่คนไหนรู้สึกไม่สบายนะครับ รับยากับน้องกุ้งได้เลยนะครับ มียาบริการนะครับยาพาราไทลินอลนะครับแก้หวัดนะครับ กับสองกุ้งได้เลยนะจ๊ะคนไหนที่ ขั้นเนื้อขั้นตัวเจ็บชิ่ง หรือส้มที่เป็นไข่เป็นวัดนะครับ รับยากับสองกุ้งได้เลยนะจ๊ะ
เอาเลยสิ นายเกียรติว่าโอ้เป็นยังไงวะ โอ้
คนละเอาหน่อยๆเอาเอาน้ำมุ้ยสิ
ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาทก็ตรงนี้แม่ผู้น้อยแม่
เออ
ของพ่อนนท์จะเป็นจากใครนะ
ปาด
โอจากเพื่อนนิวซีแลนด์นะคะ
เอ้ยแก้วแก้ว พอปะพอปะ
ผมก็อยากเป็นหมูกับอันหมูเซนนนแต่
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอออยากเป็นโอนะเพิ่นติ อ่าต่อ
เอามาลูกมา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 
สวัสดีครับอาจารย์พลครับ
ครับผม
น้องพลโสดครับตอนนี้น้องพลก็รู้สึกเหงาจักหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง ยังยังขาดคนซักผ้าอยู่เด้อครับเด้อน้องพลก็รับสมัครคนซักผ้านะครับเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มีคู่ครองครับ คู่ของคู่ครองกับคุยเจรจากับอาจารย์พลได้ครับผมอาจารย์พล โสดครับ อาจารย์พลโสดเด้อครับเด้อกระเทยผู้ใดที่บ่ทันได้มีผัวครับผู้ใดอยากได้ผัว อ่าเพิ่นยังขาดคนซักผ้าซักแพรให้อยู่ครับเด้อ ผู้ใดผู้ใดอยากบริการหรือนี่กันได้คือเก่าครับพี่น้อง เออเอา คนไหนรู้สึกไม่สบายผมให้ห้าร้อย โอ้ยว่าคือไอ้ไว้เนี่ย โอ้ไอ้ไว้ได้เดี๋ยวสุดยอดเลย เฮ้ย ยามสิได้เงินในยิ้มเนี่ยเฮ็ดนาบูด ใช้ยางมือเบ็ด ดีครับสวัสดีครับโอ้ยนางเอก เป็นไงนางเอกสวงไปสวงไป
ไม่เป็นไรเลย
นางนางเอกเพื่อนเพื่อนนางเอกเป็นไงช่วงนี้ช่วงนั้นบ่แม่สวัสดีครับ
แต่ แต่ยังแต่ยังขวัญเสียอยู่ค่ะ
เจ๊ บ่ขาดดอกโอ้เนาะ
แต่ร่างกายไม่เป็นไรค่ะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
เจ๊ บ่เจ็บมันบ่
ถือว่าโชคดีค่ะ
เป็นยังไงตอนนั้นความรู้มันมันมันหลับไปเลยติ
มันภาพตัดเลยค่ะ
อ๋อ
เผลอหลับไปเลย ตื่นมาอีกทีก็ชนต้นไม้
คือสมมุติว่า
ก็หักออกท่านก็เลยก็เลยแซวใส่รถ
โอ้ถือว่า ถือว่ามีสติได้ตอนตอนที่ตื่นมาตอนนั้นเนาะ
เหมือนมีคนมาปลุก
เคยเคยเป็นอยู่ ขี่รถไปแล้ววูบ อยู่ล้ออยู่ข้างทางแล้ว
ถึงว่า เจเลนั่งยังนั่งฟังอันประตู
อ๋อ
ฟังอันต้นไม้พอดี
เอาบัดทีนี้เฮาเฮาสลับกันครับเจ้
เจเล่ขับไม่เป็น
เอ้า ติ
อืม เขาได้เขาได้ขับเองเหรอ
ผมนึกว่า อ๋อเขานึกว่าแม่นอั่นเธอขับเองไหม
ขับเอง
เอิ้น สลับกันขับ
เจเล่เจเล่นางขับไม่เป็น
อ๋อ
แล้ววันนั้นแบบจอดนอนข้างทางทั้งสามรอบเลย
เจ้ มื้อนั้นแม่นบ่มื้อที่ว่าสิกลับอุบลมื้อที่เล่นแล้วจากนั้นแม่นบ่
ครับ
ที่ว่ากาฬสินธุ์ขนาดนอนจอดจอดนอนสามรอบแล้ว
สามรอบ ครั้งที่สี่อะไปเลยมันไม่ไหว
อ๋อบ่ได้กินกาแฟหรือบ่ได้กินแนว
ไม่ค่ะ
อันนี้เลยแม่นบ่
ฝืนนี่แหละค่ะมันก็ถือว่าให้เป็นอุทาหรณ์นะคะพี่น้องคะถ้ารู้สึกว่าเจ้าของแบบบ่ไหวอย่าฝืน
แม่นครับ แม่น แม่น
เพราะว่ามันมันเร็วมากอะ
แม่น
หลับหลับแบบไม่รู้ตัว
เคยแล้วเคยแล้วแม่น
เกือบเหลือแต่ชื่อค่ะพี่น้องค่ะเกือบตาย
อันตราย <laughs> ดีแล้วโอ้ยเนาะ
ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
มื้อนั้นตื่นมาตกใจไหม
ค่ะ
ตกใจบักคักเลยเอ้า
ตอนแรกทุกคนเห็นสภาพรถก็คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะ
เออแม่นแต่ดีมากที่แบบ
น่าจะรอด
คือสิแบบ ตั้งสติได้แบบเร็วแรงอะ
เนียนค่ะ
เออ
แบบโอ้สุดๆเลย
นิดเดียวนึงแหมข้างข้างรถเนาะฮะไปแป๊บนิดเดียว
แม่นค่ะ
โอ้โชคดีโอ้ยขอพระคุ้มครองปลอดภัยขวัญเอ้ยขวัญมาสาธุ
โชคดีจังว่า
เด้อเพื่อนอ๋อมแอ๋มโอ้เนาะ
ทีหลังแบบ
บัดบัดทีนี้ เฮาเฮามาจั่งซี้เฮาเฮาไปนำไผแหน่ตอนนี้
ตอนนี้นี่ไปกับพี่ป่า
อ๋อไปไปนำกันแล้ว เออจั่งซั้นล่ะมันจั่งมันจั่งปลอดภัย
ครับขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนบาส
แม่นครับผม ครับผม เจ้า ไปไปไปย่างย่างย่าง
ไม่ได้ เร็วๆ
เออ <laughs> ไปบัดนี้เดินทาง ไปแล้ว เฮ้ย เนี่ย สุดยอดว่าจะว่า ขอบคุณ น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจนะครับแล้วก็เสี่ยนนท์นะครับที่ มอบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับทีมงานทุกผู้ทุกคนครับก็ได้มีค่ากับข้าวค่าขนมนะครับ ต่อจากนี้ครับมื้อนี้ก็สิเดินทางเข้าสู่เอ่อนวนครนะครับ ไปนวนครแล้วพี่น้องครับเดินทาง ตอนนี้ก็รู้สึกว่า <coughs> กะไข้คือเก่าไอคือเก่านี่ครับบรรยากาศรอบๆ
งามจักหน่อย
จ้า อุย จะคอง เอาสิขึ้นรถแล้วพี่น้องครับ มันก็สิมืดๆจักหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง <coughs> โอ้ มันเป็นตายังเลย นี่ครับ ทุกคนครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ ผมก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วพี่น้อง เอาเงินไป เงินน้ำบอดไหม ไปเอาไหม ผู้ละสองร้อย แมน สุดยอดดีหลีบอดข่อย แจกผู้ละสองร้อยไอ้ไปเอาไหม ได้คือเก่าเพิ่นให้ไหม เพิ่นเอาให้ไหม นี่ไหม เออ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ ฝากไว้ครับ เมื่อกี้นี้ที่เขาไปสอบถามออมแอมนะครับ เพื่อนออมแอมก็ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ในการเดินทางนะครับพี่น้อง นะครับ ต้องมีสติทุกครั้งบอกเจ้าของพร้อมครับ ผมระลึกเสมอครับ เวลาเดินทาง ทุกครั้งที่ผมเดินทางผมจะ มันต้องเขาเอิ้นว่าหยังตั้งสติครับพี่น้องตั้งสติบักคักเอ้า คือต้อง ต้องรู้ต้อง ตื่นตัวอยู่ตลอดครับอิหยังคิดว่าเจ้าของสิง่วงก็เมื่อยก็นอนพักครับ นะครับ อีกอย่างหนึ่งผม ผมเล่นดนตรีซอดแจ้งนะครับ ผมเล่นดนตรีซอดแจ้งคือ ผมสิ save เจ้าของแหละดึกๆมาบางเทื่อ ผมอาจจะลงมาพักแหน่นะครับเล็กน้อยถึงปานกลาง บ่ได้พักโดน พอได้เป็นกระไสพอเป็นพิธีเพราะเพราะว่ากลางคืนนี่ ถ้าได้เด็กน้อยเนี่ยก็คือมัน มันจะเขาเอิ้นว่าหยังอะ นอนหน่อยๆก็มีก็มีแฮงไหมพี่น้อง ถ้านอนกลางคืนนะครับ ถ้านอนกลางกลางวันนี่คือ นอนลงไป เจ้าก็บ่อันนั้นดอกเจ้าก็บ่ส่วง เพราะว่าตอนนอนกลางวันกับกลางคืน มันให้ความอิ่มต่างกันครับการหลับการนอนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ถามข่าวถามข่าวเพื่อนออมแอมครับ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตเดินทางนะครับ ไปที่งานต่อครับ โอเคครับ สวัสดีครับ